พี่น้องครับบัดนี้นะครับ มาเก็บเห็ด เห็ดยูคาลิปตัสครับผม นี่นะครับ เห็ดยูคาลิปตัส ครับมีแต่ดอกงามๆเนาะกับช่วงนี้ฝน ตกครึมๆ ฝนตก ครึมๆพี่น้องนะครับผมนะครับ เห็ดยูคาลิปตัสนะครับเห็ดขมเนาะครับ เห็ดกำลังออกกำลังพ่อจิตพ่อจินน้องดอกพ่อจินนะครับดอกพ่อจินนะครับ ดอกพ่อจินดอกใบใหญ่แห้งดอกจุ่มๆเนาะ ครับ ช่วงนี้ก็ อยู่น้ำปลาน้ำดงจังน้อยครับผม หาเก็บเห็ดยูคาลิปตัส พูดว่าเก็บเห็ดนี่นะครับตาดีก็ได้ตาใบก็เสียได้ครับเห็ดยูคาครับเนื่องจากว่าใบเห็ดโอ้ใบ ใบยูคานะครับกับเห็ดขมนี่นะครับผมนี่นะครับเห็ดขมนะครับเห็ดขมนะครับดอกนี่นะครับ ดอกกำลังจูมพ่อจินนะครับผมนะครับดอกพ่อจินครับผม เห็ดนี่มีราคาแพงก็เขาด้วยครับผม เขากิโลละ สิบกว่าบาทเนาะเห็ดกิโลละห้าสิบบาทพี่น้องนี่ครับผมนะครับนี่นะครับ สวยงามมากครับผมนะครับดอกกำลังจูม นะครับ ดอกกำลังจูมนะครับกำลังพอดีดอกแข็งเนาะ ครับ ดอกแข็งๆอ่าครับ หาช่วยผมหน่อยครับ ตั้งเถือกระยางกายด้วยครับผมเห็ดนี่ก็เลย นะครับตั้งเถือกระยางเหยียบ ครับช่วงนี้อยู่กับ ป่าอยู่กับ ดง ครับอยู่กับเห็ด นะครับลังมือก็ไปหาห้างมิม นะครับลังมือกะ มาหาเห็ดขมเนาะครับช่วงนี้นะครับเห็ดขม เห็ดปวกก็เกิดกับพี่น้องช่วงนี้ นะครับนี่ครับ ดอกกำลังพ่อจินครับผมนี่นะครับ ดอกกำลังพ่อจินนะครับเห็ด ยูคาลิปตัส นี่ครับกำลังขึ้นนะพี่น้องครับ ผมยางกายเหมือนสักครู่นี่ครับนี่ครับ ดอกกำลังงามนี่ครับผม นะครับ ดอกงามครับผมดอกงาม ดอกพ่อจุ่มนะครับ กินล่างง่ายนะครับเห็ดยูคาลิปตัส เห็ดขมเนาะครับน้ำ ฟังสะฟังสาน้ำนวลน้ำ ดอนนะครับ ช่วงนี้เรามองก็เกิดหลายพี่น้อง ก็เต็มอยู่กับมี นะครับแต่ว่าหาเห็ดนี่นะครับหาฝ่าบ่ได้นะครับผมหา ใจเย็นๆนะครับผมนี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับเห็นไหมนะครับนี่ นี่นะครับ นี่ครับ หาใจเย็นๆครับ หากลับไปกลับมาหากลับมากลับไปก็ได้เองเป็นว่า นะครับช่วงนี้ นี่ครับเห็นไหมครับผมนี่ นะครับนี่นะครับดอกที่ปีอยู่นี่ครับพี่น้อง ดอกน้อยหลายก็บ่เอา เอาดอกใหญ่จักหน่อย นะครับ เอาดอกไงจักหน่อย <coughs> นะครับ ดอกสวยงามนะครับผมนี่นะครับ เห็นเจ้าค่ายเนาะครับถ้าว่าได้หลายๆนะครับ เอาไป ไปต้มนะครับต้มก็ได้นะครับหนึ่งก็ได้นะครับทำหลายแห้งพี่น้องไม่อยากขายนะครับ ต้มแล้วหนึ่งแล้วนะครับก็ให้มันนะครับน้ำเสด็จ น้ำหยดออกหมดแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกพี่น้องใส่ในตู้เย็นไว้นะครับ บางคนก็แช่ไว้ในช่องฟิตเนาะครับ ยามอยากจะเอามาเห็ดกิน ครับได้หมดปีพี่น้อง นี่นะครับผม นี่มาครับผม นี่นะครับเห็ด ยูคาลิปตัสนะครับเก็บใส่ถุงยางเอาพี่น้องนะครับนี่สองดอกครับผมนี่นะครับ เห็ดยูคาลิปตัสนี่ ไปก้อยเนาะกับเพื่อนคนกันนะครับต้มก็คือ ต้มน้ำหนึ่งนะครับ ตัวน้ำขมมาเจ้าน้องหนึ่ง แล้วก็ นะครับทาใบแจงเนาะครับแจงนี่บางคนก็แจงใส่ยานางนะครับส่วนมากก็แจงใส่ยานางนะครับ ยองใบยานางนี่นี่พี่น้องขุนเอเล่ นะครับผมนี่ นี่นะครับเห็ดนี่นะครับผม นี่นะครับดอกงามครับผมดอกงามดอกกำลัง พอกินดีๆครับผมนี่นะครับ ผมไปเห็นอยู่ในตลาดกิโลละห้าสิบบาทพี่น้อง นี่นะครับโลละห้าสิบบาท <coughs> บาทที่นี้ครับพี่น้องโอเลี้ยงก้อยเนาะเพิ่นว่าก้อยเห็ดยูคา ย่ำเห็ดยูคาลิปตัด นี่นะครับ ดอกสวยงามครับ ยำเห็ดยูคาลิปตัส ยำนะครับพี่น้องเฮาต้มแล้วเฮาหนึ่งแล้วนะครับเฮาก็ ก็เป็นดอกใหญ่นะครับดอกใหญ่กับผ้าเครื่องครับดอกเท่านี้บ่ผ้าก็ได้นะครับ ก็คือเฮาเห็ดคือเฮาก้อยก้อยปลาเนี่ยคือเฮาลาบปลาเนี่ยแหละพี่น้องมีข้าวคั่วหัวหอมมี สมนะครับมีบักนาวมี ครับน้ำปลาแดกปลาร้าผงชูรสนะครับใส่ขึ้นกันเลยครับผม แซ่บไปจนาครับผมนี่นี่ นี่มาครับนี่ นี่นะครับดอกกำลังงาม นี่ครับพ่อกินนะครับผมนี่นะครับ ดอกกำลังงามพอกินเนาะกับเห็นอยู่ค่าช่วงนี้เกิดนะครับ ช่วงนี้ฝนกำลังเฮิมพี่น้อง หมองได้เคยเกิด กะสิเกิดคือเก่านะครับ หมองได้บ่เคยเกิดก็บ่เกิดนะครับผม นี่เห็นไหมครับ นี่ครับ เจ็บเป็นยูค่าดิพี่น้องเจ็บใจเย็นๆนะครับใส่สายตาชำเรื่องชำเรื่องนะครับไปเมืองนะครับบ่ต้องฟ้าวแห้งนะครับ ทางบ่ฟ้าวแห้งนี่นะครับตาเฮากายนะครับผมนี่เห็นบ่ นี่ครับดอกกำลังพอกินครับผมนี่นี่ครับก้อยพี่น้องก้อยลาบอุ้ยครับ สุดยอดเท่านั้นแหละพี่น้อง นะครับ ก้อยลาบนะครับ เก็บเห็ดนะครับยางวนไปวนมาเนาะครับมา คลิปต่อไปก็ได้พาพี่น้องไปเมืองเห็ดปวกนะครับไปเก็บเห็ดปวกเห็ดโคนกันแล้วกันเนาะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ น้ำตกเห็ดตรงหน้าสะกอนนะเห็ดปวกสิเกิดอยู่น้ำดอนอยู่น้ำปลานะครับเช่นปลาดงพ้นทรายเช่นปลาต่างๆพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับเห็ด นี่นะครับผมนี่นะครับเห็ดยูคาลิปตัส กิโลละห้าสิบบาทนะครับเป็นย่างตั้มพี่น้องไม่ได้ถือเด้ นะครับ นี่ครับผมนี่ครับย่างกายเด้ครับผมนี่เห็นไหมครับนี่ นี่ครับนี่ครับ นี่แหละเห็ดยูคาลิปตัส เห็ดขมเพิ่นก็เอิ้น <coughs> สมัยก่อนตาประมาณสิบกว่าปีพี่น้อง คนบ่กล้ากินพอแล้วก็เหยียบถิ่ม หลายหลายสมัยก่อนพี่น้องเนาะเขาทำกันแท้เตะใส่น้ำตาถูกนะครับผม กูเมื่อนี่ครับดอกเหี่ยวก็เอา เพราะยังครับเพราะว่ามันกินได้ครับผมนี่เห็นไหมครับตุปุ <laughs> นะครับโอ้ยหน่อยหนึ่งนะครับก้อย นะครับยำอวดอวดเนี่ยครับผม นะครับเสียบอีหลีนะครับ ยำอวดอวด นี่นะครับ เห็ดยูคาคู่มือนะครับเกิดอยู่น้ำ ป่ากฐินนรงค์ก็เกิด เกิดอยู่น้ำป่ายูคา ตั้งแต่จีเนาะครับตะกี้เกิดอยู่น้ำป่ายูคาครับผม คู่มือนี้ป่ากฐินนรงค์ก็เกิดด้วยครับผมเพราะว่าอย่างเพราะว่า กระเสือก็กระถินกับเสือก็นะครับยูคานี่ก็อยู่น้ำกันพี่น้อง นะครับนี่ นะครับหาไปหามาลบไปลบมายางไปยางมา ก็ก็สิพอเอง นะครับ บ่ต้องเฝ้าบ่ต้องฟัง นะครับพอเองครับผมนี่เห็นบ่ นี่นะครับ เจ็บไปเจ็บมากก็จะได้พ่อลาบ พี่น้องขันใจเสียบเนาะครับเนาะใจเสียบ ไปอ่อนเฮียนครับไปล้างดีๆ ใส่น้ำเกลือจักหน่อยนะครับปาดขาออกดอกน้อยครับนี่ครับบ่ต้องไปปาดนะครับปาดแต่ขาออกล้างแต่ขากับพ่อครับผมนี่นะครับ แต่ขากับพ่อ นะครับนี่พี่น้อง เออมันนี่มันครับมันนี่มันครับมันมันมันนี่ครับมันนี่มันโอ้ย เห็นไหมครับนี่โอ้นี่ดอกนึงครับนี่โอ้นี่ดอกหนึ่งแล้วโอ้นั่นดอกหนึ่งเอ้ยนี่นะครับ เจ็บไปเจ็บมากก็ดีพ่อจิโร่เลยเด้อพี่น้องนี่ครับเห็นบ่นี่นี่ครับนี่ นะครับที่พ่อจิโร่ครับผมนี่นะเห็นบ่เนี่ย บักย่างงามเลยครับ นี่นะครับเก็บเห็ดเป็นว่าใบใจห่อนใบใจร้อน นะครับคอยไปคอยมา คอยมาคอยไป นะครับ เก็บไว้หลายกับบ่เห็นหยังกายเห็ด นี่พี่น้อง นี่นี่ครับนี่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 ครับนี่นะครับ นี่นะโอ้ครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้โชคดีครับผมยังก็โชคดีครับมีแต่ดอกงามๆนะครับนี่ครับ มีแต่ดอกงามๆบ่มีดอกเน่าเอาง่ายๆครับ ให้มันคนก็สิบห้าสิบหกนี่นะ <laughs> บอกไปเพิ่นว่า นะครับสิบห้าสิบหกพี่น้อง นี่นะครับมีแต่ดอกงามๆอ่า มีแต่ดอกงามๆครับ พี่น้อง นี่ครับ เออมื้อนี้โชคดีแห้งครับผม พ่อจะดอกจุ่มๆไหมครับ นี่ครับ กำลังพ่อกินโอ้พี่ครับพี่น้องโอ้พี่พี่ครับ ครับกำลังเกิดกำลังเกิดพี่น้องโอ้พี่พี่ครับเห็นบ่พี่น้องนี่ครับ นี่นี่ครับนี่เห็นบ่นี่นะครับนี่ครับกำลังเกิดนะครับ มื้อหน้าคุณจังสิมาเอา คนที่มามาพ่อก่อนจะบ่บัดทีนี้ เฮ้อ เอาเอาพี่น้องพ่อก็มาเอานะครับ อันผมว่า ซื้อครับ ว่าที่ซื้อดอกกับพี่น้องพ่อก็มาเอาครับ ว่าที่ซื้อ นะครับนี่ครับหานะครับอ่ะ พี่น้องหาซอยผมเนี่ย นะครับเมื่อยนะครับผม เศร้าหาหาไปยังครับ มื่อนี้ครึมๆเทิงครึมเทิงแดด นะฝนสิตก เทิงแดด นะครับ บรรยากาศนี่ครับผม นี่นะครับบรรยากาศ ปลาเข้าพี่น้องป่าข้าวทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะกับบรรยากาศนี่ครับผม อากาศอยู่ในสาคู่สาคู่สาเนี่ยนะครับเย็นสบาย เขากำลังงามครับอีกสองเดือนสิได้เกี่ยวเข้าพี่น้อง ดีใจนำผู้มีหน้าหลายเนาะ ผู้มีหน้าน้อยก็ดีใจตามน้อยครับผม นี่พี่น้อง โอ้ครับดอกนี้นะครับผม นี่ครับเห็นบ่นี่ โอ้ ดอกใหญ่เสียเหลือเกินครับผมนี่เห็นบ่ ครับดอกใหญ่จริงๆครับผม เห็ดยูคาลิปตัสนะครับดอกใหญ่จริงๆครับผม อ่าดอกใหญ่จริงๆทั้งนี้หลี เยี่ยมนะครับถ้าพอเห็ดที่ว่าเขาสงสัยนะครับนี่ครับเช่นเห็ด ผมก็สงสัยนะครับว่าเห็ดอีหยังเนาะกับผู้ใดพ่อก็ คอมเมนต์บอกผมแน่นะครับแต่ว่าที่ใดนะครับผมไม่เอานะครับถ้าเป็นเห็ดสงสัยผมไม่เอานะครับบ่เอาพี่น้องก็อย่าเอาเนาะ ครับเพิ่นว่าเบี้ยเห็ดเบี้ยหอยก็มีหลายเนาะ ครับถ้าสงสัยอย่าเอานะครับ สงสัยไม่ต้องเอานะ นี่พี่น้อง นี่นะครับ ดอกกำลังพองามเนาะครับอืม ลองมองไปพออยู่ลังปลากะ นะครับก็หลายเนาะครับก็เกิดหนา ทั้งมองก็เกิดบ่หนาครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ ดอกกำลัง งาม กำลังงามนะพี่น้อง ดอกกำลังงามกำลังพอกิน นี่นะครับ ดอกกำลังงามกำลังพอกิน นะครับ หาไปหามาผมก็จะได้พ้อ นี่ครับเห็นบ่ครับพี่น้องผมบอกว่าหันเนาะครับ ย่างเตะไปแล้ว อย่าไปแล้วนะครับวนมาอีกพอคือเก่า <laughs> นี่นะครับเห็ดยูคานะครับ ใบคล้ายคลึงกับ นะครับ ดอกคล้ายคลึงกับใบยูคาครับผมนี่นะครับ สวยงามมาก กับกำลังพ่อลาบ กำลังพอกิน นะครับช่วงนี้ เห็ดยูคาลิปตัส นะครับไปลาบพี่น้องไปลาบครับผม ไปลาบใส่กบขัวใส่หัวหอม นะครับคือกันกับเผา ลาบปูลาบปลาเนี่ยแหละครับผม ใส่คือกันหมดเนาะครับ หมายความว่านะครับ ผมนะครับผมเห็ดนะครับพื้นอาจจะแตกต่างกันไปเนาะครับอาจจะบ่คือกันเนาะครับ อันนี้ผมเอาเลี้ยงผมนะครับผมลาบผมลาบใส่หอมใส่ นะครับใส่หอมใส่ ผักหอมต่างๆพี่น้องใส่ข้าวคั่วใส่น้ำปลาแดกปลาร้าคือกันครับผมเนาะครับ แต่ว่าเฮ็ดให้สุกซะก่อน นะครับ นี่นะครับ ทำให้สุกซะก่อน จังลาบเนาะ นี่พี่น้องนี่ครับ ดอกซ้ำนี้ครับพ่อกินเนาะครับ กำลังพอกินครับผม กำลังพอกินอ่า ดอกน้อยๆก็เอานะครับเอานี่นะครับ หาจะมาอื่นมาได้มาเอา นี่นะครับกำลังพอกินนะครับผม ครับ กำลังพอกิน กำลังดอกงาม กำลังพอกินนะครับ นะครับ ดอกสวยงามมากครับ มื้อนี้เนี่ยจะเห็นอยู่ค่านะครับดอกกำลังพอกินพี่น้องนะครับ บ่มีดอกเถาจักดอกนะครับ คนก็กำลังเป็นหนุ่มเป็นสาวเนาะ ครับผมนี่นะครับ นี่ครับ กำลังพอกินนะครับผมนี่ครับเก็บเห็ดนะครับ เก็บเห็ดกับวนไปวนมาครับวนมาวนไปพอคือเก่า นี่ครับ นี่เห็นบ่ครับพี่น้องครับดอกสวยงามมากครับผม ดอกสวยงามจริงๆนะครับ เห็ดยูคาลิปตัส นะครับ ไปเก็บมาก็สิได้ สิบ่ได้แปดกิโลแล้วบ่พี่น้อง ครับแปดกิโลแล้วผมว่า อ่านี่นะครับ ดอกงามครับผม นะครับดอกงามมากครับผมอ่ะครับ ขอบคุณที่คุณหมอคุณบอลก่อนแล้วกันเนาะครับที่เกียรติติดตามทาง ช่องนะครับสมชายคนร้อยเอ็ดนะครับช่องอดีตทินอีสานพี่น้องอยู่ดีมีแห้งนะครับ เห็ดยูคาลิปตัสครับผมติดตามคลิปต่อไปนะครับ <coughs> ขอบคุณแล้วขอบคุณครับผม สวัสดี